นี่เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาฮะ สองพันสิบสี่ เรามาเที่ยวอ่าวคลุ้งกระเบนกันครับ ก็ กำลังเดินตามหลังนะโมกับคุณแม่นะฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่า ด้านหน้าเขาจะเป็นยังไงบ้าง อยู่ไกลลิบๆนะครับ นี่เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะฮะ ก็จะมีการ เอ่อ เพาะพวก กล้าของป่าโกงกางนะครับ ก็ระยะทางของเส้นทางศึกษาธรรมชาติจะอยู่สัก ราวๆ พันหกร้อย เมตร ดูจากที่ ป้ายข้อมูลด้านหน้าก่อนจะเดินเข้ามานะครับ ฮะ ฝนตกเหรอ อ้าว จบข่าวเลยฮะ
วิ่งเลยวิ่งเลย
ฝนตก
ไปฝนตกวิ่ง เร็ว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 
โอ้โห ภาพนี้ คลาสสิก
ฝนตกเดี๋ยวไม่สบาย
ว้าว ไปนะฮะ จบข่าวฮะ ฝนตก ไป